อมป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 อม ปอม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 ว้า บ้า ตัวนี้ไม่ขยับเว้ย เฮ้ยขยับแล้วไอ้เจ๊ขยับแล้วนู่น ตัวนี้มาตัวนี้มา ปอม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 ฮ่า
เดี๋ยวมันกัด
ฮ่ามันกัดนะมาดูตัวนี้มาดูตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ยักษ์ โอ้โห โอ้ ตัวนี้บ้างโอ้ยหางหางหางระวังหางโอ้ยตัวนี้ใหญ่สุด นี่โอ้โห เจ๋งตัวนี้ใหญ่ใหญ่เท่าตึก เดี๋ยวมาดูดิดูคอมันนู่น โอ้โห มันจะจกลงมาเปล่าจุดลูกดูดูมันจะจกลงมาเปล่าอ้าอย่ากินหัวกูอย่ากินหัว
ไป
โอ้ตัวนี้คอยาวมาก
ไปก่อนแป๊บนึง
ตัวนี้ปลา
อย่า
อืม
เพราะเขาบอกว่าให้เอามือแตะ
ไหน
มันมีไฟช็อตอยู่
แต่เราไม่ได้มือแตะลูกเราแค่เดินใกล้ๆแต่พอดูนี้ดูตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้โอ้ตัวนี้น่ากลัวสุด
พ่ออย่าไป
มันงี้กันดิมันร้อน
ไม่
นี่จะไม่ได้ดูตรงนี้เลยตรงนี้หน่อยนึง ไปดูทางไข่นี่ทางไข่เฮ้ยตัวนั้นบินได้ลูก ดูตัวที่บินได้นู่นไปดูตัวบินได้เร็วๆ ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนต่อ
ไม่ได้ พอ
อืม ดูตัวน้อยนี่ ปี๊ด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 เดี๋ยวมันร้องปี๊ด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 
พอแล้ว
พอแล้วเหรอโอ้ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ชอบไดโนเสาร์
เอ้าไม่ชอบเดินสอบซะแล้ว
เพราะว่าไดโนเสาร์
โอ้ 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 เอาทางนี้ทางนี้ ทางเงี้ยทางเงี้ย อ่ะยืนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งตรงนี้นะยืนรอตรงนี้นะ
ไม่ได้
เพราะเดินวนรอบเดียวอ่ะรองี้เดินวนรอบเดียว จุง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  โอ้โห ทาราซอขยับได้ไหมขยับได้ โอ้โห ขยับได้ทุกตัวเลย เฮ้ยมีตัวน้อยนี่เจ๋งมีตัวน้อย มาดูแล้วตัวน้อย ฟูตัวนี้ขยับได้ไหมไม่ได้ เอ้ยนี่ทีเล็ก ไอ้ทีเล็ก อืม ตัวแรกตัวแรก โอ้แต่ตัวที่มีไข่เนี่ย โอ้ยตัวไหนลองวะโอ้โห
ไม่นั่งแบบนี้เลย
โอ้ตัวนี้ร้องดังนี่ โอ้ตัวนี้น่ากลัวนี่ร้องดังนี่ โบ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  ตัวเนี้ยอืมตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่ากลัว ไม่ขยับครับ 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 อ่าไอตัวบินเนี่ยเฮ้ยขยับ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  ขยับแล้วขยับแล้ว อ๋อไม่เดินผ่านไม่ขยับ โอ้แขนดูแขนหน่อยเดียวเนี่ย เอาเลยตัวตัวสุดท้ายแล้วตัวบินตัวบินตัวบิน อ่ะบินเลย บินเลยบินเลย บินเลยบินเลยบินเลย โอ้โหดีครับ แล้วครับพี่เจ๋งกลัวครับ แงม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 โอเค ไดโนเสาร์เอาไปฝากน้องจอมดูหน่อยน้องจอมไม่ได้มา อ้าวเรียบร้อยฝากน้องจอมมาเนี้ยน้องจอมจะได้ได้ดูน้องจอมไม่ได้มา
แต่ตัวอันนี้เป็นของเล่น
โอเคนะครับฝากน้องจอมนะครับฝากน้องจอมดูนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้อง อืม